ธุรกิจ Healthcare ในช่วงที่ผ่านมานะครับตลาดก็คาดว่าน่าจะเป็นธุรกิจที่มีการเติบโตที่ค่อนข้างสูงในแง่ของรายได้แล้วก็กำไรนะครับตามแนวโน้มของประชากรที่มีอายุที่สูงวัยมากขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงค่าใช้จ่ายด้านงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสาธารณสุขเนี่ยน่าจะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องการพัฒนาด้านไบโอเทคที่น่าจะมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตามการเข้ามาของปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI นะครับอย่างไรก็ตามในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้นของธุรกิจ Healthcare ก็ต้องถือว่าไม่สามารถสร้างผลกำไรได้อย่างที่ตลาดคาดหวังไว้นะครับส่งผลให้ราคาหุ้นในกลุ่ม Healthcare เนี่ยก็มีการปรับตัวลดลงแล้วก็ให้ผลตอบแทนที่น้อยกว่าที่ตลาดได้รับโดยรวมอย่างต่อเนื่องนะครับสาเหตุที่หุ้นกลุ่ม Healthcare ได้สร้างความผิดหวังให้กับนักลงทุนในตลอดช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมาจากอะไรแล้วก็ตลาดหุ้นเนี่ยมีมุมมองต่อธุรกิจ Healthcare หลังจากนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับเราจะมาวิเคราะห์แล้วก็อัปเดตกันให้ฟังในการอัปเดตกองทุน BCARE ครับหุ้นในกลุ่ม Healthcare ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าให้ผลตอบแทนที่น้อยกว่าตลาดมาโดยตลอดนะครับโดยดัชนี MSCI World Healthcare เนี่ยมีการให้ผลตอบแทนในช่วงปี 2022 เนี่ยอยู่ที่ติดลบ 2.6% ส่วนในปี 2023 เนี่ยก็บวก 6% แล้วก็มา 2024 บวกเล็กน้อยนะครับ 2.8% แล้วก็ปี 2025 ถึงปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่บวก 2.5% ระดับโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าน้อยกว่าการเติบโตของหุ้นในกลุ่ม MSCI World ค่อนข้างมากนะครับหลังจากที่มีการติดลบค่อนข้างมากลบ 16% ในช่วงปี 2022 เนี่ยหลังจากนั้นก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ บวกถึง 17% ในปี 2023 แล้วก็บวก 18% ในปีที่แล้ว แล้วก็ล่าสุดในปีนี้เนี่ยบวกไปแล้ว 15% นะครับทำให้โดยรวมเนี่ยดัชนี MSCI World Healthcare เนี่ยให้ผลตอบแทนในช่วง 5 ปีหลังสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 21% นะครับถ้าเทียบกับ MSCI World เนี่ยก็ให้ผลตอบแทนที่มากกว่าค่อนข้างมากนะครับไม่รวมถึงดัชนี MSCI World Information Technology ที่เป็นกลุ่มที่ให้ผลตอบแทนที่สูงสุดในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะครับ สาเหตุที่ราคาหุ้นของธุรกิจในกลุ่ม Healthcare เนี่ยไม่ค่อย perform ในช่วงดังกล่าวเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีอยู่หลายปัจจัยนะครับแต่จะให้พูดถึงปัจจัยหลักๆเนี่ยไล่มาก็ได้แก่เรื่องของ อันดับแรกก็คือการสิ้นสุดของการแพร่ระบาดของโควิดนะครับที่ทำให้ความต้องการใช้บริการทางการแพทย์เนี่ยมันลดลงโดยเฉพาะพวก ธุรกิจที่เป็นวัคซีนที่เคยขาดตลาดนะครับก็ไม่ได้เป็นที่ต้องการ อย่างร้อนแรงอีกต่อไปนะครับ ปัจจัยต่อมานะครับก็คือปัจจัยด้านต้นทุนทางสาธารณสุขที่มันปรับเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อธุรกิจที่เป็นประกันสุขภาพมากที่สุด ต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมันมาจากปัจจัยอะไรบ้างนะครับก็ต้องไล่มาตั้งแต่เรื่องแรกก็คือเรื่องค่าแรงของบุคลากรในสถานพยาบาลที่เพิ่มขึ้นนะครับถ้านักลงทุนยังจำกันได้เนี่ยเราเคยเจอเหตุการณ์ The Great Resignation นะครับที่เป็นการลาออกครั้งใหญ่ของแรงงานสหรัฐในช่วงหลังจากโควิดนะครับที่เป็นปัจจัยทำให้ค่าแรงในช่วงนั้นเนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องที่ผู้ป่วยเนี่ยที่มีโรคประจำตัวก่อนหน้านี้ก็ในช่วงโควิดเนี่ยไม่ได้มีการเข้ารับรักษาในสถานพยาบาลนะครับก็พอพ้นช่วงโควิดมาแล้วเนี่ยก็มีการกลับเข้ามารักษานะครับแล้วก็มีการเบิกใช้สิทธิ์ประกันสุขภาพเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องก็เป็นผลให้ต้นทุนด้านประกันสุขภาพเพิ่มเติมด้วยนะครับ แล้วก็ปัจจัยสุดท้ายที่ทำให้หุ้นกลุ่ม Healthcare Underperform นะครับก็คือเรื่องของ วงจรการกลับมาปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกรอบนะครับตั้งแต่ปี 2022 ตรงนี้เนี่ยก็ส่งผลโดยตรงต่อ valuation ของธุรกิจ Healthcare นะครับโดยเฉพาะ Healthcare Service ที่เขามีการตีมูลค่าหุ้นโดยใช้โมเดลที่เป็น discount cash flow นะครับพอต้นทุนเงินทุนที่มันปรับเพิ่มขึ้นก็ส่งผลให้มูลค่าพื้นฐานของหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยปรับตัวลดลงค่อนข้างมากนะครับ สาเหตุที่กล่าวมาเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่ส่งผลโดยรวมต่อธุรกิจ Healthcare ทั้ง Industry นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยหุ้นในกลุ่มขนาดใหญ่เนี่ยอย่างเช่น United Health เขาก็ต้องเผชิญปัญหาส่วนตัวอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ นอกจากเรื่องต้นทุนการให้บริการที่เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีประเด็นส่วนตัวทั้งเรื่องการถูกโจมตีทางด้าน Cyber Attack ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา หรือว่า มีประเด็นเรื่องการติดสินบนกับแพทย์นะครับเพื่อไม่ให้มีการส่งตัวผู้ป่วยเข้ารับรักษาในโรงพยาบาลเพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สังคมจับตามองค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ประเด็นที่เป็นข่าวใหญ่ที่สุดของ United Health ก็ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับที่มีการลอบสังหาร CEO นะครับ จากความแค้นของฆาตกรที่คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการปฏิเสธการถูกเคลมประกันมาอย่างต่อเนื่องครับ จากปัจจัยลบที่มีต่อธุรกิจ Healthcare ดังที่กล่าวมานะครับก็ส่งผลให้กองทุน BCARE ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าให้ผลตอบแทนที่ต่ำกว่าที่คาดนะครับโดยที่ตั้งแต่ต้นปีนี้เนี่ยกองทุน BCARE ให้ผลตอบแทนติดลบอยู่ที่ 8.38% นะครับแล้วถ้าเรามามองผลตอบแทนเฉลี่ยย้อนหลัง 3 ปีก็จะมีผลตอบแทนติดลบอยู่ที่ 5.8% ต่อปีนะครับแล้วก็ในช่วง 5 ปีเนี่ยก็จะมีผลตอบแทนติดลบอยู่ที่ 1.65% ต่อปีนะครับ ซึ่งผลตอบแทนดังกล่าวเนี่ยก็เป็นผลมาจากกองทุนแม่ที่ทางกองทุน BCARE ไปลงทุนนะครับก็คือกองทุน Wellington Global Healthcare Equity Fund นะครับที่มีการให้ผลตอบแทนน้อยกว่าดัชนีเช่นกันนะครับโดยเฉพาะในช่วงปีงบประมาณ 2021 ถึง 2022 นะครับที่กองทุนเนี่ยมีผลตอบแทนติดลบอยู่ที่ 17% แล้วก็ในปีงบประมาณที่ผ่านมานะครับในช่วง เดือนกรกฎาคมปี 2024 ถึงมิถุนายน 2025 เนี่ยกองทุนเวลลิงตันเนี่ยก็ให้ผลตอบแทนติดลบอยู่ที่ลบ 13% ครับ พูดถึงผลตอบแทนที่สะท้อนผลการดำเนินงานในอดีตแล้วนะครับ เรามาดูทิศทางของธุรกิจในกลุ่ม Healthcare หลังจากนี้กันบ้างว่ามันมีแนวโน้มอะไรที่สำคัญบ้าง อะไรที่เป็นปัจจัยบวก แล้วก็ปัจจัยลบนะครับ โดยปัจจัยบวกที่สำคัญเนี่ยก็ได้แก่เรื่องของการพัฒนาด้านปัญญาประดิษฐ์ AI ที่ตรงนี้เนี่ยน่าจะช่วยสร้างมูลค่าด้านการวิจัยได้เพิ่มขึ้นนะครับ และในขณะเดียวกันเนี่ยก็เรามองว่าน่าจะช่วยลดต้นทุนในการพัฒนา โดยเฉพาะ การทำพวก clinical trial การทดสอบการพัฒนาต่างๆเนี่ยก็น่าจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ประเด็นต่อมาเรื่องตลาดไบโอเทคนะครับ เรามองว่าตลาดนี้เนี่ยก็ยังเป็นตลาดที่น่าจะมีเม็ดเงินลงทุนไหลเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากว่าเป็นตลาดที่มีการพัฒนาวิจัยผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ตอบโจทย์ให้กับผู้ป่วยได้อย่างดีนะครับ ซึ่งตลาดในกลุ่มไบโอเทคเนี่ยมันมีเงินทุนไหลเข้ามาอาจจะไม่ได้เข้ามาในรูปแบบของตลาดหุ้นที่เป็น Public Market โดยตรงเป็นหลักนะครับ แต่ว่าอาจจะเข้ามาลงทุนในรูปแบบของ Venture Capital พวก private investment แล้วก็มี M&A แล้วก็รวมถึงบางตัวเนี่ยพอเติบโตได้ถึงระดับหนึ่งก็มีการทำ IPO นะครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงตลาดที่เป็นตลาดใหญ่ใน Healthcare ตอนนี้นะครับก็คือยา GLP-1 นะครับเรามองว่ายาในกลุ่มนี้เนี่ยมันยังมีโอกาสเติบโตได้อยู่นะครับเนื่องจากว่า GLP-1 ตอนนี้เนี่ยเราเข้าใจว่ามันเป็นยาที่ใช้ลดน้ำหนักเป็นหลัก แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ช่วยเรื่องการรักษาเรื่องการลดน้ำหนักอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ามันสามารถนำไปต่อยอดเป็นการรักษาโรคอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้เพิ่มเติมนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยตลาดกำลังจับตาดูก็คือเรื่อง การนำไปรักษาโรคอัลไซเมอร์ด้วยนะครับ ส่วนตลาดที่กำลังจะเกิดใหม่แล้วก็เติบโตค่อนข้างดีนะครับ อีกตลาดหนึ่งก็คือธุรกิจ cell therapy แล้วก็ gene therapy นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นยาที่ เริ่มมีการพัฒนานะครับ โดยเฉพาะยาประเภทที่เรียกว่า T cell นะครับ ก็จะเป็นยาที่ เน้นพุ่งเป้าทำลายเซลล์มะเร็งได้ อย่างก้าวกระโดดนะครับ ก็ถือว่าเป็นตลาดที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะมีการเติบโตในอนาคตนะครับ ส่วนปัจจัยที่น่าจะเป็นปัจจัยกดดันนะครับ ก็ได้แก่เรื่องของนโยบายต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายการเจรจา แล้วก็การปรับลดราคายาในโปรแกรม Medicare นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คิดว่ายังน่าจะเป็นปัจจัยที่กดดันธุรกิจ Healthcare ต่อไปนะครับ จนกว่านโยบายเหล่านี้เนี่ยจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ เรื่องนโยบายภาษีการค้าก็ยังมีความไม่แน่นอนอย่างที่รู้กันนะครับ ก็ส่งผลต่อราคายาที่จะนำเข้าจากผู้ผลิตในประเทศอื่นๆ นอกสหรัฐนะครับ ด้านสิทธิบัตรยาก็ถือเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องจับตามองนะครับเพราะว่า สิทธิบัตรยาในส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังเริ่มเข้าสู่ช่วงที่เป็น patent ที่จะหมดอายุแล้วนะครับซึ่งการที่ patent ของยาต่างๆหมดอายุเนี่ยก็ทำให้มีโอกาสที่จะถูกทดแทนด้วยยายี่ห้อทั่วไปนะครับที่มีต้นทุนที่ถูกลงได้นะครับหรือที่เรียกว่า generic drug นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็เป็นเรื่องการพัฒนาทางการแพทย์นะครับโดยเฉพาะเรื่อง การรักษามะเร็งแบบพุ่งเป้าเนี่ยตรงนี้ ตลาดยังมองว่า ยาในกลุ่มนี้เนี่ยมีต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมยังมีความต้องการ supply chain ด้าน healthcare ตรงนี้เนี่ยที่เป็นขนาดใหญ่ถึงจะตอบโจทย์ด้าน economy of scale แล้วก็นำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ในอนาคตได้อยู่นะครับ มาดูกันเฉพาะเรื่องของยา GLP-1 นะครับที่ ถือเป็นยาที่มี market share ที่ค่อนข้างสูงในธุรกิจ healthcare ในตอนนี้นะครับก็ยา GLP-1 เนี่ยปัจจุบันก็ถือว่ามีผู้พัฒนายารายใหญ่ทั้ง2รายนะครับอย่างที่ทราบกันก็คือ Eli Lilly แล้วก็ Novo Nordisk นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยหุ้น2ตัวนี้เนี่ยก็มีราคาที่ปรับขึ้นค่อนข้างมากในช่วงปี 2 ปีที่แล้วนะครับหลังจากที่ GLP-1 เนี่ยเริ่มได้รับความนิยมเนื่องจากยาเนี่ยมีประสิทธิภาพในการลดน้ำหนักให้กับผู้ป่วยได้จริงนะครับแต่ว่า หุ้น 2 ตัวนี้เนี่ยได้รับแรงกดดันค่อนข้างมากในปีนี้นะครับจากแนวโน้มการเติบโตที่ตลาดมองว่าอาจจะเริ่มชะลอตัวลงนะครับรวมถึงแนวโน้มการพัฒนายา GLP-1 ตัวใหม่นะครับ ทั้งของ Eli Lilly เนี่ยก็มี Orforglipron นะครับแล้วก็ทาง Novo Nordisk เนี่ยก็มี CagriSema นะครับ2ตัวนี้เนี่ยก็มีการพัฒนาแล้วก็มีการทดสอบ ประสิทธิภาพของยานะครับซึ่งผลการทดสอบประสิทธิภาพที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องถือว่าออกมาได้ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับถ้าเทียบกับยาตัวเดิมที่มีอยู่แล้วในตลาดเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าเท่าที่ควรนะครับแต่ทั้งนี้นะครับบริษัทก็ ที่ผ่านมาเนี่ยเขายังมีมุมมองเชิงบวกต่อยา GLP-1 ตรงนี้นะครับเนื่องจากว่ามันสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดได้เพิ่มเติมนะครับอย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับที่ช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของโรคอัลไซเมอร์นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการลดความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดหัวใจวายได้ด้วยนะครับเราจึงมองว่าธุรกิจด้านไบโอฟาร์มาเนี่ยมันยังมีโอกาสกลับมาเติบโตได้อยู่นะครับแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทั้งปัจจัยภายนอกทางด้านนโยบายสาธารณสุขแล้วก็นโยบายภาษีการค้าแล้วก็นโยบายการเงินด้วยนะครับในลำดับต่อไป ส่วนหุ้น United Health นะครับที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่นะครับถือว่าเป็นขนาดใหญ่ในตลาดแล้วก็ปรับตัวลดลงค่อนข้างรุนแรงในปีนี้นะครับจากปัจจัยที่กล่าวไปตอนต้นคลิปนะครับก็ล่าสุดเนี่ยก็ต้องถือว่าราคาหุ้นของ United Health เนี่ยก็มีการฟื้นตัวมาบ้างในบางส่วนนะครับหลังจากที่ได้มีการเปิดเผยการลงทุนจาก Berkshire Hathaway นะครับว่าได้มีการไปลงทุนในหุ้น United Health นะครับซึ่ง ราคาที่มันต่ำตรงนี้แล้วมัน เริ่มเกิดการเข้าซื้อจาก Berkshire Hathaway เนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่าราคาของหุ้น United Health ที่ซื้อขายในปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าได้รับแรงกดดันไปค่อนข้างมากแล้วนะครับแล้วก็การเข้าลงทุนที่ราคาปัจจุบันเนี่ยทางตลาดเนี่ยมองว่าน่าจะมี margin of safety ที่เยอะขึ้นพอสมควรครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกการลงทุนใน portfolio ของกองทุน Wellington Global Healthcare Equity Fund กันบ้างนะครับว่ามีธุรกิจประเภทไหนเป็นหลักในกองทุนนะครับก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอแจกแจงก่อนนะครับว่ากองทุน Wellington Global Healthcare เนี่ยเขาก็จะแบ่งธุรกิจที่เกี่ยวข้องเป็น 3 กลุ่มหลักๆนะครับก็ได้แก่กลุ่มแรกเนี่ยก็คือกลุ่ม Biopharmaceutical นะครับซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับการพัฒนายานะครับซึ่งยาที่กำลังมีแนวโน้มเติบโตสูงเนี่ยก็ได้แก่ยา GLP-1 นะครับส่วนยา Antibody Drug Conjugate เนี่ยก็จะเป็นยารักษามะเร็งที่มีการพุ่งเป้าไปที่เซลล์มะเร็งมากขึ้นนะครับ Genetic Medicine ก็เป็นยาที่เกี่ยวข้องกับการรักษาโรคทางพันธุกรรมนะครับแล้วก็ Immunology ก็จะเป็นยาที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันนะครับ กลุ่มธุรกิจต่อมาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มธุรกิจ Medical Technology นะครับที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเทคโนโลยีการแพทย์นะครับก็ได้แก่พวก Bioprocessing ก็จะเป็นการแปรรูปทางชีวภาพต่างๆนะครับโดยเฉพาะเซลล์แล้วก็อวัยวะของร่างกายนะครับ เทคโนโลยีด้านการตรวจสอบหาเชื้อมะเร็งในเบื้องต้นนะครับอันนี้ก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นนะครับ Cardiology Intervention นะครับก็คือการทำหัตถการโดยใช้สายสวนขนาดเล็กนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการบาดเจ็บน้อยลงแล้วก็สามารถฟื้นตัวเร็วได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ robotic ทางการแพทย์ที่เป็นเทคโนโลยีในการช่วยผ่าตัดต่างๆนะครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม Healthcare Service นะครับซึ่งนอกจากจะมีธุรกิจที่เป็นการให้บริการทางการแพทย์โดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็ยังมีบริการอื่นๆที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่มีโอกาสเติบโตได้อยู่นะครับอย่างเช่น value based care นะครับที่ การให้บริการทางการแพทย์ตอนนี้เนี่ยก็จะมีการพิจารณาผลลัพธ์เป็นหลักในการคิดราคามากขึ้นนะครับหรือว่า low cost provider ก็คือผู้ให้บริการที่จะช่วยลดต้นทุนด้านการแพทย์โดยรวมให้กับผู้ป่วยนะครับอย่างเช่นร้านขายยาเป็นต้นนะครับ Behavioral health นะครับก็จะเป็นเรื่องของการให้บริการที่เป็นที่ต้องการมากขึ้นในโลกปัจจุบันนะครับเนื่องจากว่าเป็นการให้บริการปรึกษาที่เกี่ยวข้องกับการปรับพฤติกรรมแล้วก็สุขภาพจิตโดยรวมให้กับผู้ป่วยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น Biopharma Enabler นะครับที่จะรวมถึงผู้ผลิตเครื่องมือทางการแพทย์แล้วก็รวมถึงซอฟต์แวร์โซลูชันในการพัฒนายาต่างๆด้วยครับ โดยพอร์ตการลงทุนนะครับก็จะมีสัดส่วนการลงทุนในธุรกิจ Biopharma มากที่สุดนะครับ ที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่ large cap เนี่ยก็จะตกประมาณครึ่งหนึ่งของพอร์ตการลงทุนนะครับแต่ว่าถ้ารวม ธุรกิจ Biopharma ที่เป็นขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กด้วยเนี่ยก็จะพบว่าการลงทุนในธุรกิจ Biopharma เนี่ยก็จะมีสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงถึง 60% ของพอร์ตการลงทุนนะครับ กลุ่มที่รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม Medical Technology นะครับที่มีสัดส่วนการลงทุนประมาณ 20% นะครับแล้วก็กลุ่มที่มีสัดส่วนน้อยที่สุดนะครับก็คือกลุ่ม Healthcare Service นะครับที่มีสัดส่วนการลงทุนประมาณ 15% นะครับทั้งนี้เนี่ยบริษัทที่ลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์สหรัฐเป็นหลักนะครับนอกนั้นเนี่ยก็จะมีประปรายในภูมิภาคยุโรป อังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ ส่วนบริษัทที่มีการลงทุนเป็นสัดส่วนสูงสุด 10 บริษัทแรกนะครับก็จะให้ไล่มาเนี่ยก็ได้แก่บริษัทแรกก็คือ Eli Lilly นะครับที่อย่างที่ทราบเป็นเจ้าของยา GLP-1 ภายใต้แบรนด์ Zepbound แล้วก็ Mounjaro นะครับนอกจากนี้เนี่ย Lilly ก็ยังเป็นผู้พัฒนายารายใหญ่ที่สำคัญหลายรายการนะครับได้แก่พวกยารักษาโรคมะเร็ง พวกระบบประสาทแล้วก็ภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับ บริษัทที่2นะครับก็คือ United Health ที่เป็นผู้ให้บริการประกันสุขภาพรายใหญ่ที่สุดในสหรัฐนะครับนอกจากเรื่องประกันสุขภาพแล้วเนี่ยก็ยังมีธุรกิจ Optum นะครับที่เน้นการให้บริการด้าน Solution เพื่อ ให้ข้อมูลสุขภาพแล้วก็การรักษาให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ บริษัท AstraZeneca ก็ที่เรารู้จักวัคซีนในช่วงโควิดเป็นอย่างดีนะครับก็ถือเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการพัฒนายาที่เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจโรคหลอดเลือดระบบหายใจแล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันต่างๆนะครับ บริษัท Boston Scientific นะครับก็ถือว่าเป็นบริษัทเทคโนโลยีทางการแพทย์นะครับก็คือเน้นการพัฒนาอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่หลักๆเนี่ยเขาก็เอาไปใช้ในระบบพวกทางเดินต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลอดเลือดทางเดินปัสสาวะแล้วก็ทางเดินอาหารแล้วก็ทางเดินประสาทนะครับ บริษัทที่ 5 ก็จะเป็นบริษัท Merck นะครับก็เน้นการพัฒนายาที่เกี่ยวข้องกับโรคมะเร็งโรคติดเชื้อแล้วก็พวกโรคภูมิคุ้มกันก็จะเห็นว่าบริษัทพัฒนายาแต่ละแห่งเนี่ยก็มีการพัฒนายาเฉพาะทางที่ไม่เหมือนกันใน 5 บริษัทแรกนะครับ ส่วนรายต่อมาก็คือ Intuitive Surgical นะครับก็เป็นบริษัท Medical Technology นะครับที่ทำหุ่นยนต์ผ่าตัดที่ ภายใต้ชื่อของเขาเนี่ยก็จะชื่อว่า Da Vinci Surgical System นะครับเขาก็มีการให้ผลิตภัณฑ์ที่สามารถผ่าตัดได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีความแม่นยำนะครับให้แผลขนาดค่อนข้างเล็กกับผู้ป่วยแล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยสามารถพักฟื้นได้อย่างรวดเร็วนะครับ บริษัทที่ 7 ก็จะเป็น Vertex Pharmaceutical นะครับ อันนี้เนี่ยก็ยิ่งเป็นบริษัทที่พัฒนายาเฉพาะทางนะครับ ไปในด้านพวก Cystic Fibrosis นะครับ ก็คือการทำยีนบำบัด แล้วก็รักษาโรคทางพันธุกรรมต่างๆนะครับ ที่ยกตัวอย่างเช่นผู้ป่วยเนี่ยอาจจะมีการสร้างเมือกที่อาจจะไปอุดตันทางเดินหายใจนะครับ หรือว่าทางเดินอาหาร อันนี้ก็เป็นโรคทางพันธุกรรมชนิดหนึ่งที่ยาชนิดนี้สามารถรักษาได้นะครับ แล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ บริษัทที่ 8 ก็จะเป็นบริษัท Johnson Johnson นะครับ ก็เป็นไบโอฟาร์มาขนาดใหญ่อีกรายนะครับ ที่เขามีการพัฒนายาหลายอย่างนะครับ ตั้งแต่พวกยาเภสัชกรรมทั่วไปนะครับ รวมถึงยาที่ช่วย รักษาโรคมะเร็งได้ด้วยนะครับ แล้วก็โรคหัวใจนะครับ ก็ยังมีการ พัฒนาพวกเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ไม่ได้เป็นไบโอฟาร์มาอย่างเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกบริษัทที่มีขนาดใหญ่นะครับ บริษัทที่ 9 ก็จะเป็น Novo Nordisk นะครับ ที่เป็นที่ทราบกันว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Eli Lilly นะครับในการพัฒนายา GLP-1 นะครับ แล้วก็บริษัทสุดท้ายในบริษัท Top 10 เนี่ยก็จะเป็น Danaher นะครับ ก็เป็นบริษัท Medical Technology นะครับที่เน้นการพัฒนาอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการวินิจฉัยโรคแล้วก็การใช้อุปกรณ์ใน lab วิจัยต่างๆนะครับ ก็บริษัทนี้เนี่ยจะมี Market Share ในธุรกิจกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะครับ ทั้งนี้นะครับทางเวลลิงตันเนี่ยเขาก็ยังมีมุมมองเชิงบวกต่อธุรกิจในกลุ่ม Biopharma อยู่นะครับ โดยเฉพาะยาประเภท GLP-1 เนี่ยที่ผ่านมามีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับ แต่ว่า ทางเวลลิงตันก็มองว่ายา GLP-1 เนี่ยยังสามารถเติบโตต่อได้นะครับ แล้วก็มีการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นยาที่ฉีดเป็นหลักตอนนี้เนี่ยก็จะเริ่มมีการพัฒนายาที่สามารถรับประทานโดยตรงได้นะครับ ซึ่งยารับประทานเหล่านี้เนี่ยก็จะมีการค่อยๆพัฒนาประสิทธิภาพให้มีความใกล้เคียงกับยาแบบฉีดมากขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยาอื่นๆในอุตสาหกรรมเนี่ยเช่น genetic medicine เนี่ยก็ที่ผ่านมาเริ่มมีการใช้อย่างแพร่หลายมากขึ้นนะครับ ตัวอย่างที่ผ่านมาก็อย่างเช่นพวกวัคซีน mRNA ที่ค่อนข้างแพร่หลายในช่วงโควิดนะครับ หรือว่าจะเป็นยา T-cell ที่ จะเน้นการรักษาที่พุ่งเป้าไปที่เซลล์มะเร็งได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ส่วนธุรกิจ Medical Technology นะครับก็ยังมีโอกาสเติบโตตามนวัตกรรมทางการแพทย์ที่น่าจะมีความก้าวหน้ามากขึ้นนะครับ แล้วก็กลุ่มนี้เนี่ยน่าจะสามารถใช้ประโยชน์จาก AI มาช่วยในการวิจัยแล้วก็พัฒนายาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ซึ่งทางกองทุนเนี่ยก็ได้มีการพิจารณาคัดเลือกการลงทุนอย่างระมัดระวังในกลุ่มนี้นะครับ ดังนั้นนะครับเราจึงเห็นว่ากองทุน BCARE ที่ถึงแม้ที่ผ่านมาจะมีปัจจัยมากดดันการลงทุนค่อนข้างมากนะครับ แต่ว่าถ้ามองไปในระยะต่อไปเนี่ยเรายังมองว่า ธุรกิจที่เป็น Healthcare เนี่ยยังเป็น megatrend ที่สำคัญของโลกใบนี้นะครับตามโครงสร้างประชากรที่เปลี่ยนแปลงไปมีผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับมีความต้องการใช้บริการทางการแพทย์มากขึ้น ขณะที่การพัฒนาด้านเทคโนโลยีการผลิต แล้วก็ปัญญาประดิษฐ์ AI เนี่ยตรงนี้ก็จะมาช่วยให้การวิจัย แล้วก็พัฒนายารักษาโรครวมถึงนวัตกรรมทางการแพทย์อื่นๆเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็สามารถช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับการรักษาที่ดีขึ้นในอนาคตนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงมีมุมมองเชิงบวกต่อธุรกิจ Healthcare ว่าในระยะยาวเนี่ยจะยังสามารถสร้างรายได้แล้วก็กำไรที่เติบโตได้ดีในระยะต่อไปครับ